ไข่มันคักเนี่ยโอ้ย <laughs> ซั่วอึ่งพี่น้องซั่วอึ่ง บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องซั่วอึ่งอู้ แซ่บเลยพี่น้อง ซั่วอึ่งไข่ <laughs> มาพี่น้องมากินซั่ว อึ่งไข่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมากินซั่วอึ่งไข่แซ่บๆเลยพี่น้อง ใส่นี่เข้าไป ซั่วเฮาก็แล้ว โรยพริกใส่น้ำก่อน โอ้ เอาคักๆเลยพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อ เผ็ดเลย ซั่ว ซั่วใส่ข้าวคั่วใส่ หอมใส่พริกนี่พี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งอึ่งตัวอึ่งเลยไข่เด้ ไข่เน้นๆเลย <laughs> นะ โอ้ยมาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน บอกแล้วก็จวดเลยดีกว่า แซ่บของแท้เลย ไข่มันคักเนี่ยโอ้ย <laughs> ลองมึงนะพี่น้องเอาไปซั่วเบิ่ง คักเลย อืม เอาพุงมันออกก่อน ถ้าพุงมันแตกมันสิแย่พี่น้อง <laughs> อืม อืม แซ่บดีพี่น้อง แซ่บก็ต้มหมดละ <laughs> ต้มแล้วเอามาซั่ว ต้มให้เปื่อยแล้วมาซั่วพี่น้อง อืม เบิ่งพุงมัน ยันแยะ อืม มันมี ตัวผูนะพี่น้อง เอื้องผูเบิ่ง นี่เอื้องผูข้างน้ำดำเนี่ยเอื้องผูสิมันนะครับ สิมัน แต่บ่มีไข่แต่บ่มันเงียบๆเลยพี่น้อง บ่มีไข่แต่ว่ามัน เอื้องผู แซ่บไปกันเด้เอื้องผู อืม วันนี้ ต้มก่อน ต้มให้เปื่อยพี่น้องปรุงเลย แล้วก็น้ำ น้ำต้มมันละ มามามาใส่ซั่วครับ ใส่ขัวใส่หัวหอม น้ำปลาผงชูรสนั่นแหละ พริก แซ่บเลย โอ้คักเลยพี่น้อง มัน อืม แซ่บดีเว้ย ส่วน ดีมาก งามไข่ เคย เคยพูดถามพี่น้องอยู่ว่าเป็นหยังไม่ได้กินอึ่งไข่เนี่ย ก็ต้องบีไข่โชว์งาม <laughs> อันนี้ความคิดของผมเนี่ยพี่น้อง ต้องวิเคราะห์ใส่กัน อ่าพี่น้องก็ตอบมาว่า เพื่อเบิ่งว่า มีแมงเม่าบ่ มีอัน พุงมันอยู่ไสเอาพุงออกนะกินให้เห็นไข่มันที่นะเพิ่นว่าครับก็แม่นครับแม่นอยู่ครับ แต่ว่า ความเห็นผมเนี่ยผมว่า เอามาโชว์เพราะว่ามันกินโชว์พี่น้องให้กินกินอะไรก็เห็นว่ามีไข่มีไข่หลายไข่เต็มท้องนะ ได้ยินกันได้กินอึ่งไข่เด้อประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้ผมว่าส่วนหลายนะ ถ้ากินบ่มีไข่ นั่นบ่แซ่บเพิ่นว่า แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง อืมลองบีบีก่อน อืมไข่ ผมว่ามันหอมอยู่ หอมกับขั่ว ใส่ผักหอมมันลงไปโอ้ยหอม แซ่บกว่าชาวต้ม อืม กินเองไข่มันต้องโชว์ อย่ามาบ่โชว์พี่น้องต้องแกะเบิ่งโชว์ บีเบิ่งหอม <laughs> มันต้องโชว์ ว่าได้กินไข่แล้วว่าได้กินอึ่งไข่แล้วนะ มันเนี่ย อืม อืม แซ่บ จนเบิด ซั่ว อึ่งไข่ใส่ ข้าวคั่วใส่หอม ใส่พริกพี่น้องแซ่บของแท้พี่น้องเด้อก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Hongpong Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องถ้าคลิปไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อลองเพจเปิ้งซั่ว แซ่บกว่าต้มเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันใส่เครื่องปรุงอีกรอบนะครับ อิ่ม โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอากะคลิปนี้กูได้เข้าเบิ่งกะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ